สวัสดีค่ะ แฟนๆโล่งอกหลัง วาย จี Entertainment ประกาศอย่างเป็นทางการ BABYMONSTER จะเดบิวต์ด้วยสมาชิกทั้ง เจ็ด คน วันที่ สิบสอง พฤษภาคมตามเวลาเกาหลี วาย จี ได้เปิดเผย line-up ทีมเดบิวต์ของ BABYMONSTER ออกมา ซึ่งอย่างฮยอนซอก Exclusive Producer ของค่าย ได้เลือกสมาชิกได้แก่ อายอน ลูกะ ชิคิต้า ฮารัม และพาริตา ซึ่งแฟนไปได้รู้อยู่ว่าค่ะ BABYMONSTER จะมีสมาชิก ห้า คน เนื่องจากอย่างได้บอกในสัปดาห์ที่แล้ว แต่แฟนๆ ยังคงไว้ว่าจะได้เดบิวต์ครบทุกคน ในช่วงแรกของคลิปอย่างที่พูดว่านี่คือสมาชิกของวง BABYMONSTER ซึ่งมีสมาชิก ห้า คน หลังนั้นได้เล่าว่าเนื่องจากแฟนๆ ได้เรียกร้องเข้ามาอย่างแรงกล้าว่า BABYMONSTER ควรจะได้เดบิวต์ครบทั้งหมด เจ็ด คนถึงจะดีที่สุด โดยทั้งโลล่าและอาสาต้องอยู่ในวงด้วย อย่างฮยอนซอกจึงประกาศปิดท้ายว่าโลล่าและอาสาคือบุคคลที่แฟนๆ เลือก ซึ่งเธอก็เป็นสมาชิกของ วาย จี Family ด้วย สุดท้ายสรุปได้ว่า BABYMONSTER จะดำเนินการโปรโมททั้งแบบกลุ่มโดยมีสมาชิก เจ็ด คน และมียูนิตโดยคัดเลือกสมาชิกเพื่อให้บรรลุศักยภาพสูงสุดของกลุ่ม และยังปิดท้ายว่า BABYMONSTER คือดวงดาวที่จะทำให้โลกนี้ทึ่ง ลองตัดสินพวกเขาจากสิ่งที่คุณเห็นและได้ยินดูนะครับ ตัวลูกพร้อมที่จะมาเขย่าโลก K-pop แล้วแม่ๆพร้อมหรือยัง สำหรับวันเวลาเดบิวต์ยังไม่ชัดเจนแต่อย่างพยายามจะทำให้เกิดขึ้นไม่เกินฤดูใบไม้ร่วงของเกาหลี ประมาณกันยายนถึงพฤศจิกายนนี้ค่ะ อีกทั้งวง BABYMONSTER ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ วาย จี เป็นวงแรกของ วาย จี ที่มี member ต่างชาติมากกว่าเกาหลี เป็นวงแรกของ วาย จี ที่มีคนไทยถึง สอง คน วงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของ วาย จี ที่มี member มากกว่า สี่ คน เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปของ วาย จี ที่เดบิวต์ในรอบ เจ็ด ปีถัดจาก BLACKPINK ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ สาม คนที่เป็น Final Line Up บนบอร์ด อาฮยอนได้เป็น Final Line Up คนแรก อย่างที่บอกว่าเธอเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านทั้งการร้องและแรปและมีทักษะการเต้นที่โดดเด่นเช่นเดียวกัน ลูกะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ผมมั่นใจว่าผู้คนมากมายต้องหลงใหลในเสน่ห์ของลูกะครับ และชิกิต้าได้เป็น Final Line Up คนที่ สาม เธอเป็นคนที่ train มาสั้นที่สุด ข้อดีที่สุดของชิกิต้าคือเธอพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว เธอเป็นคนที่มีศักยภาพในการพัฒนาได้มากที่สุด ตามด้วยฮารัม พาริตา โรรา และอาสาค่ะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ แอดเองก็ลุ้นมากค่ะตอนประกาศชื่อสมาชิกในวง ส่วนตัวอยากให้เดบิวต์ครบทั้ง เจ็ด คนอยู่แล้วค่ะ และวันนี้น้องก็ได้รับผลตอบแทนของการอดทนและพยายามตามมาแล้วค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวที่แอดนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ